ปฏิจจสมุปบาทเนี่ยลึกซึ้งหนักนะลึกมากเลย ส่วนที่ง่ายๆยกตัวอย่างให้ดูนะอย่างตาเราเห็นรูปเนี่ย พอตาเราเห็นรูปที่พอใจไหมมีความสุขเกิดขึ้น เห็นรูปที่ไม่พอใจมีความทุกข์เกิดขึ้น นะมีผัสสะก็เกิดเวทนา พอมีความสุขความทุกข์เกิดขึ้นก็จะมีกิเลสแทรกนะมีความชอบความไม่ชอบเกิดขึ้นพอชอบก็อยากได้อยากมีอยากเป็นนี่เกิดตัณหานะ พอไม่ชอบก็อยากให้หมดไปสิ้นไปนี่เกิดวิภวตัณหาเนี่ย เวทนานะมันเชื่อมมาที่ตัณหาอย่างนี้ตัณหาเนี่ยทำให้จิตกระโจนเข้าไปตะครุบอารมณ์นะตรงที่จิตโดดเข้าไปจับอารมณ์นะ นะเรียกว่าอุปาทาน เมื่อจิตมันจับอารมณ์แล้วนะมันจะปรุงแต่งตรงที่มันปรุงแต่งนะเรียกว่าภพ นะแล้วตรงที่มันมีภพเนี่ยจิตมันจะหยิบฉวยจิตขึ้นมานะตรงเนี้ยตรงที่จิตหยิบฉวยอายตนะขึ้นมาเรียกว่าชาตินะ แล้วตรงทันทีที่จิตหยิบฉวยอายตนะขึ้นมามีหยิบฉวยตาหูจมูกลิ้นกายใจโดยเฉพาะหยิบฉวยใจขึ้นมานะ ความทุกข์เกิดทันทีเลยนะเพราะงั้นมีชาติเมื่อไหร่มีทุกข์เมื่อนั้นเนี่ยต้องภาวนากันแทบเป็นแทบตายนะกว่าจะเห็นนะ ไม่ใช่นั่งท่องๆแล้วก็เข้าใจปฏิจจสมุปบาทเข้าใจแบบนั้นสู้กิเลสไม่ได้หรอกมันไม่เห็นกระบวนการนะ หรืออวิชชาเนี่ยเป็นยังไงนะอวิชชามีตั้งแปดตัวจะรู้ยังไงในขณะจิตเดียวนะไม่ใช่เรื่องง่ายนะพวกเราต้อง ค่อยๆทำไป นะ